สวัสดีครับ ป๊อปครับ อัปเดตการเดินประจำวัน วันนี้เดินไปได้ 21,382 ก้าว คิดเป็นระยะทาง 15.26 กิโล รวม นับจนถึงวันนี้ นับตั้งแต่วันที่ 1 มกรานะครับ ผมเดินรวมสะสมไปได้ 2,32,565 ก้าว ถ้าเป็นระยะทางก็ประมาณ 1,430 กิโลเมตร ถ้านับเป็นความก้าวหน้าเป็น percentage ผม complete ไปแล้ว 38.35% จาก 100% ถ้า 100% คือ 5,309,000 ถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมมีเป้าหมายในการอยากจะเดินให้ได้สะสมรวมนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 31 ธันวาคมปีนี้นะครับ ทั้งปีอยากจะเดินให้ได้ 5,309,000 วันนี้เดินไปได้ 2 ล้านนิดหน่อย เดินต่อไป คอมเมนต์ถามว่าเวลาแดดออกเดินยังไง ก็เลยนี่นั่งคิดอยู่ว่าเดินยังไงนะ ก็เลยลองทำคลิปนี้ขึ้นมาแบ่งปันว่าผมเดินยังไง ซึ่งมันก็แปลกแล้วเดินยังไง ก็เดินพูดงี้เดี๋ยวหาว่าผมกวน เราก็เดินปกติ แต่ว่ามีของที่ติดตัวไปต่างกันเล็กน้อยระหว่างเดินแดดกับเดินฝน คือเดินแดดหมายความว่าวันเนี้ยรู้แล้วว่าเก่งและดูจากสภาพอากาศ จริงๆคือเดานะ เดาว่าวันเนี้ยแดดออกหรือไม่น่าจะถึงขั้นฝนตก ซึ่งเดือนนี้เป็นฤดูฝนใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอียงไปทางครึ้มและฝนตก เพราะฉะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนผมคิดว่าเราก็จะใช้วิธีเดินแบบเดินฝน แต่ถ้าเดินแดดซึ่งผ่านมาแล้ว ผ่านฤดูร้อนมาแล้ว ผมเดินเอาอะไรติดตัวไปบ้าง อย่างที่หนึ่งเลย อันนี้ขาดไม่ได้ ซึ่งเมื่อก่อนขาด เมื่อก่อนเนี่ยไม่เอา เมื่อก่อนแอนตี้ เมื่อก่อนรู้สึกว่ารำคาญ ใส่ทำไม แต่ตอนนี้ยอมแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าอันตรายมาก แดดเมืองไทยเวลามันร้อนคือ ยอม ฉันยอม เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือหมวกครับ ตอนนี้ผมหันมาใส่หมวกเดินแล้ว เพราะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมีเขาเรียกอะไรกระเหรอ ถ้าดูก็จะรู้สึกตัวเองว่ามันตึ๊ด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 และสีผิวเนาะ ไม่รวมความแก่นะ มันคงมาจากอายุด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่า ถ้ายังป้องกันทันยังทันเวลาไม่สายเกินไปผมคิดว่าการใส่หมวกเดินในเมืองไทยเป็นอะไรที่จำเป็นไม่นับครีมกันแดดอันนี้ก็หันมาทาแล้วหนึ่งคือหมวกเอาไว้ป้องกันแดดเวลาเดินแล้วแดดมันส่องเนี่ยอย่างน้อยเรายังมี ใช่ไหม กันหน้ากันอะไรบ้างเมื่อก่อนนี่คือลุยแบบมาแดดส่องก็ส่องมาโอ้เสียดายตัวเองมากเมื่อก่อนหน้าใสกว่านี้นะถ้าใครรู้สึกว่าตอนนี้แบบเอ้ยหน้าผมก็ยังไม่หมองคล้ำเมื่อก่อนดีกว่านี้อีก รู้เมื่อเกือบสายแล้วกันอย่างที่สอง เสื้อครับอย่างวันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเอ้ยผมก็ใส่แขนสั้นแต่ว่าวันนี้มันฝนมันตก นะครับแต่ถ้าวันไหนที่แดดมันออกมาเลยเนี่ยผมก็จะคว้าเสื้อ แขนยาวมาใส่ ซึ่งก็จะมีทั้ง ใส่เสื้อแขนสั้นเชิ้ตข้างในแล้วก็ เสื้อทีเชิ้ตเสื้อยืดข้างในแล้วก็เอา เชิ้ตแขนยาวคลุมแต่แบบนั้นก็จะอบขึ้นเล็กน้อยเพราะมันเหมือนใส่2ชั้นใช่ไหมครับใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวไปเลยก็จะเบาลงชั้นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีเลือกเสื้อผ้าใส่ วันแดดออก เพราะป้องกันเหมือนกันครับคอนเซ็ปต์เดียวกันเลยป้องกัน แดดมันเขาเรียกว่าอะไรเลียผิวเหรอไม่ ก็เลียแหละตากแดดป้องกันผิวโดนแดด และรู้สึกเหมือนกันครับว่ามาละ จุดเล็กๆเดี๋ยวกลัวจะเป็น มะเร็งผิวหนัง ป้องกันไว้ก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ซึ่งถ้าใส่มาตั้งแต่แรก ก็คิดว่ากระที่แขนก็ไม่น่าจะ ขึ้นตอนนี้เริ่มมีแล้วอันนี้ก็ใส่เสื้อเชิ้ตมากขึ้นบ่อยขึ้น 3 อันนี้ต้องพกไว้เลยครับ ผ้าเช็ดหน้าเพราะว่า มันต้องเช็ดตลอดเวลายิ่งพอใส่หมวกเนี่ยนะ ผมเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังแบบรู้สึกอึดอัดเพราะว่าเวลาใส่หมวกมันกันแดดได้แต่มันก็จะอบเหงื่อมันจะไหลลงมาก็ต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดอยู่ตลอดเวลา แต่ผ้าเช็ดหน้านี่สำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่มีนี่คือคงจะรำคาญมากแน่ๆเลยแล้วก็ถ้าพกกระดาษไปซับเนี่ยมัน เปลืองอ่ะมันแล้วกระดาษที่มันเป็นซองเล็กนี่ปาด ปืดมือผมแรงมั้ง เป็นขุยหมดอะเต็มติดติดไปหมดอะบางทีเดินอยู่ <laughs> กระดาษอยู่ตรงนี้ตั้งนาน แล้วถ้าไม่ใช่อุปกรณ์ ผมก็จะมี วิธีเดินหลัก หรือว่าสไตล์การเดินวันแดดออกคือดูแมปแล้วดูว่าแมปเนี้ย มันไปเส้นไหนที่เราคุ้น แล้วเราก็จะนึกภาพว่าเส้นนี้มัน มีอาคารบ้านเรือนอะไรให้เราหลบได้บ้างคือเวลา ผมเดินวันที่แดดออกเนี่ยไม่ใช่เดินลุยกลางแดดนะครับคือเราก็ต้องดูว่าไอ้เส้นที่เราไปเนี่ย มัน มีตึกอะไรไหมมีอาคารอะไรไหมมีอาคารพาณิชย์ไหมมี Community มีห้างอะไรให้เราผ่านไหมคือถ้ามีโซนร่มอ่ะ ผมก็จะเดินไปนะแม้ว่ามันจะสมมุติว่าตรงไปเลยเนี่ยแต่แดดเปรี้ยงเลยแต่ตรงไปเลยเนี่ยใกล้บางทีผมก็ยอมที่จะ เลี้ยวออกนอกเส้นทางเพื่อเดิน เดิน ตากแอร์เข้าห้างแล้วอ้อมออกมานิดนึงหรือถ้ามันมีเส้นที่ ไปได้แต่ ก็ไม่เชิงอ้อมหรอกมันก็ไปข้างหน้าแต่ว่าเบี่ยงจากทิศที่มันแบบใกล้ที่สุดผมก็จะเลือกทางนั้นถ้ามันมี location หรือว่า space ให้ ไม่โดนแดดยอมเดินไกลขึ้นนิดนึงแต่สบาย เพราะว่าเวลาเดินเข้าห้างเข้าอาคารตึก office building อ่ะ แวะเข้าห้องน้ำได้ด้วยเหมือนถ้าเป็นขับรถคือมีจุด stop ล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำ ชาร์จพลังก็เดินต่อ มาถึงวันฝนตก ช่วงนี้แหละ ช่วงนี้จะใช้ธีมนี้ ข้อหนึ่ง เหมือนเดิมใช่ครับหมวกนี่คือวันแดดออกหรือฝนตกพกไปเสมอเพราะว่าหมวกช่วยได้ถ้าแดดก็ป้องกันแดดสาดหน้าฝนนี่ยิ่งป้องกัน ไม่ให้ เม็ดฝนเวลาลงมาแล้วโดนหัวเดี๋ยวจะ ผมเปียกแฉะแล้ว อมน้ำใช่ไหมนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งคือก็กัน ป่วยด้วยไม่รู้เป็นความเชื่อที่ถูกหรือผิดถ้าน้ำอยู่บนหัวแล้วอยู่นานๆมันจะมีผลต่ออะไรอุณหภูมิแล้วเดี๋ยวทำให้เราไม่สบาย ใส่หมวกไว้ก็ป้องกัน เม็ดฝนที่ลงมา คือเวลาเดินหัวเปียกกับเดินหัวแห้งเนี่ยเดินหัวแห้งรู้สึกเดินง่ายสบายกว่านะไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าอันนี้ก็ ขาดไม่ได้หมวกนะครับ อย่างที่สอง คืออุปกรณ์อาจจะเหมือนเดิม หมวก นี่ใบเดิมด้วยแต่เสื้อเนี่ย เปลี่ยนเล็กน้อยถ้าเป็นวันที่เรา เผื่อฝนตก ผมจะเอาเสื้อที่หนาขึ้นหน่อย คือ ถ้าร้อนเนี่ยเป็นเสื้อเชิ้ต ถ้าฝนเนี่ยจะเป็นออกแนวแจ็คเก็ตคือถ้าฝนเทหรือฝนสาดลงมา ไอ้เสื้อแจ็คเก็ตที่มันหนาเนี่ยมันจะ protect ไม่ให้มันแบบเปียกคือถ้าเสื้อเชิ้ตเวลาโดนฝนมันเอาไม่อยู่ใช่ไหมมันก็แนบติดรำคาญอีก แจ็คเก็ตนี่เอาไว้แบบป้องกันเลยก็จะเป็นเสื้อที่ หนาหรือว่าเป็นอีก layer หนึ่ง อย่างวันนี้ที่ใส่ก็ ใส่แจ็คเก็ตแขนยาวทับอีกทีหนึ่ง ข้อที่3คือ อันนี้ต่างครับถ้าวันไหนไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าผมจะใส่ New Balance เพราะว่ามันกันน้ำเข้าได้ เวลาเหยียบไปบนน้ำ แบบ ถ้าเป็นคู่อื่นของผมมี Onitsuka Tiger เหยียบปุ๊บ ด้วยดีไซน์รองเท้าเนาะเหยียบแปะ ซึมเลยรู้สึกเลยเย็น <laughs> น้ำซึมอาจจะด้วยวัสดุ ของคู่นั้นด้วยแต่ถ้า เอาให้ชัวร์ผมจะเลือก New Balance เพราะว่าเวลาเจอน้ำท่วม ลุยได้คือ ค่อนข้าง ชัวร์กว่าคู่อื่นที่ผมมีอีกคู่หนึ่งก็ On ก็ชุ่มเหมือนกันนะ On นี่ก็ไม่ค่อยกันเท่าไหร่ แต่ถ้า New Balance รู้สึกมั่นใจในการลุยว่า จะไม่ต้องเดิน แจะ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 ระหว่างทางกลับบ้านที่เหลือ ถ้าฝนมันตกแล้วน้ำมันขังน้ำมันท่วมบางซอยครับเราเลี่ยงไม่ได้นะคือมันท่วมจริงๆเลี่ยงไม่ได้เลยก็ต้องฝ่าไปอะ New Balance ก็จะช่วยได้นิดนึงถ้าก้าวเร็วๆเงี้ยปุ๊บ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  น้ำไม่เข้ารอดน้ำเปียกตัวเนี่ยผมพอทนได้นะแต่ถ้าน้ำเข้ารองเท้าแล้ว ถุงเท้าแฉะจุ๊บจับจุ๊บจับ ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า รำคาญเป็นพิเศษต่อให้ทั้งตัวแห้งนะแล้วเท้าเปียกนะถุงเท้าอุ้มน้ำนะ ยอมเปียกทั้งตัวแล้วเท้าแห้งดีกว่า เป็นกันไหมครับ วิธีการเดินในวันฝนตก ผมก็ไม่ได้บ้าขนาดเดินตากฝนคือฝนระดับที่เดินได้ปล่อยๆ กำลังเริ่มตกหรือว่าหลังจากตกใหญ่ๆแล้วช่วงปลายผมก็เดินคือไม่รู้สินานๆจะมีฝน จะมี production จากฟ้าลงมาแล้วเราเดินได้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะสัมผัส ธรรมชาติอ่ะผมก็ใช้โอกาสนั้นแหละเดิน ไม่รอให้หยุดสนิทนิ่งแล้วถึงเดินนะ ตกมาปล่อยๆก็เดินแล้วรู้สึกว่าเอานะอยากรับรู้พลังธรรมชาติแต่ ถ้าหนักมากๆก็ไม่ฝ่าครับก็นั่งรอก็หาที่ยืนบางทีเดินเดินอยู่แล้วมันตู้มลงมาเคยเจอไหมมันตู้มลงมาเลยมันนับแบบ1 2 3แล้วฟึ่มหนักเลยอ่ะ อันนั้นก็ต้องวิ่งหา หลังคาหน้าบ้านสักคนวิ่งเข้าห้างถ้าทันหรือว่า หาแง่งหลบให้ได้แล้วก็ยืนสักพักหนึ่งฮะยืนก็ยืนอย่างนั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรวิเศษไม่ได้มีเทคนิคอะไร พิสดารยืนหลบถ้าหนักจริงๆแล้วก็ปล่อยๆค่อย เดินต่อ แล้วก็ถ้าเดินเรื่อยๆในเส้นทางที่เราแบบใช้เป็นประจำ เราก็จะพอเดาได้ว่ามันจะมีน้ำท่วมไหมเราก็จะหลีกเลี่ยง หรือว่าเดินยากหรือว่าเอ้ยที่ตรงนี้เราเคยมาวันก่อนเห็นก่อสร้าง ก็จะพยายาม ไม่ไปเส้นอื่นคือผมไม่ต้องบอกว่าผมเป็นคนชอบเดินใช่ไหมเพราะฉะนั้นความอ้อมอ่ะไม่กลัวไม่ได้เป็นปัจจัยให้หนีไกลเดินไกลขึ้นได้ผมมองแง่ดีด้วยถ้าเดินไกลก็เหมือนได้เก็บก้าวเยอะขึ้นเนาะ อันนี้ก็ เป็นสไตล์ผมมีประโยชน์เปล่าวะฟังมา ช่วยป่ะ เอาสำเร็จก่อน วันนี้ผมมีเรื่องที่ทำสำเร็จคือขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่รู้ใครเหมือนกันที่ ให้กำลังใจผมด้วยการกด Subscribe วันนี้ที่พูดอยู่ช่อง YouTube ผมมี คนติดตามแตะหลัก 100 แล้ว
Good job.
ขอบคุณนะครับ เวลาที่คอมเมนต์ก็อ่านนะครับ หลายๆคอมเมนต์เนี่ยมันทำให้ผม ได้คิดต่อด้วยว่า อะไรครับ ฟังคนดูคนชมเขา สนใจ เรื่องราวอะไรมุมไหนเนาะก็ เป็น two way communication แล้วก็เรื่องที่อยากขอบคุณวันนี้ก็เมื่อกี้พูดแล้วแหละ ว่าวันนี้ฝนตกวันนี้ขอบคุณฝนที่ตกลงมาไม่แรงมากทำให้สามารถเดินต่อไปได้แม้ว่าจะมีช่วงตกแรงหนักๆอยู่ประมาณสัก10 นาที แต่ก็เทียบกับอีกแบบเกือบชั่วโมงที่ตกปล่อยๆอ่ะก็ถือว่าเป็นการเดินกับ ที่เพลินวันหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนมีไอน้ำ อยู่รอบตัวตลอดเวลา เดินแบบนี้รู้สึก fresh แต่ว่าต้องเสื้อผ้าต้องโอเคนะเพื่อไม่ให้ทุกคนป่วยนะถ้าเสื้อผ้าพร้อมอุปกรณ์พร้อม และไม่ติดอะไรไม่มีภาระอะไรว่างๆพอฝนตกในปริมาณน้ำที่กำลังโอเคเพลินๆอ่ะลองเดินออกไปดูใส่ อุปกรณ์ใส่รองเท้าอะไรที่ เหมาะกับความเปียกแล้วกลับมา อาบน้ำนอนสบาย คุณล่ะ มีอะไรที่ถือว่าเป็นเรื่องสำเร็จวันนี้ มีอะไรที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ฉันอยากขอบคุณมีเรื่อง ดีๆเกิดขึ้นกับฉันมีไหมครับถ้ามีก็จะจดส่วนตัวก็ได้หรือว่าอยากแชร์ ลงมาที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมก็รอลุ้นรออ่าน อยู่เหมือนกันว่าคนดูห้องช่องผมมี ใครทำเรื่องประสบความสำเร็จอะไรบ้างมีเรื่องอะไรที่คนดูผมอยากขอบคุณบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิต แบ่งปันได้ครับผมอ่านเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ